สวัสดีเช้าวันนี้วันอะไร
วันนี้เหงาเหงาอยากกิน
กะเพรา
กะเพราอะไรปลาร้าดิร่างกายต้องการปลาร้า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ว่า
ย่านพระราม2
อย่าช็อตกัน
วันนี้นัดดอกแคร์ไว้ เขาบอกว่าจะพามากินส้มตำเดี๋ยวจะมาดูซิว่าวันนี้
ป้าหนูขอไม้หน่อย
จะอร่อยแค่ไหน
ไม้ขีด
ร้านเอิ้นไผ
ขับรถมาถึงย่านพระราม2แล้วทุกคน
เอิ้นผู้ใดค่ะผู้ใดสั่งคะ เท่าไหร่จ๊ะ 35 บาทค่ะ ครับครับ
มาแล้วมาแล้วปิ้งไก่
ร้านนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นน้องแคร์บอกว่ากินมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมป้า โอ้โหป้าขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ขายมาประมาณเกือบ10 ปีแล้ว
10 ปี ก็ไม่เด็กแล้วนะแคร์ 10 ปีน่ะไม่ได้กินตั้งแต่เด็กแน่ๆ
ก็ฉันชอบอ่ะร้านโปรด
แนะนำหน่อยแนะนำคนดูหน่อยว่า มีอะไรเด็ด
ปลาดุก
ๆปลา
ปลาดุก
ดุกย่างทีเด็ดเลยใช่ไหม
ย่างใช่แล้วก็ส้มตำเด็ดทุกเด็ดทุกครกอะเอา
จริงป่ะปลาร้าดีไหม
อืม
สดๆเลยใช่ไหม
ดีต้มเอง
ต้มเองค่ะปลาร้า
เอางั้นจัดมาเลยเอา
เอาเป็นตำซั่ว
ทำเองทุกอย่าง
ป้าเอาตำซั่วนะอะไรอีก
ตำซั่วแล้วก็เอา ตำอะไรอะตำโคราช
ตำ
ดีป่ะเคยกินป่ะ
โคราช ป้ามีตำโคราชด้วยเหรอ อ๋อมีไม่เคยกินเออไม่เคยกิน
เอาเลยตำโคราช แล้วก็เดี๋ยวของย่างเนาะ
ทำเลยใช่ไหม
ทำเลย
ตำ เลย
ไม่เอาเผ็ดนะเอาเผ็ด
เอาปกติเลยป้า
เอารสปกติเลย
มา
จอน้อง
ฝากร้านด้วยนะคะ คุณย่าแซ่บนัวนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ทั้งลาบทั้งน้ำตก ทุกอย่างส้มตำตำป่าตำปูตำทั่ว มีทุกอย่างนะคะ
อืม
ร้านอยู่ตรงไหน
อร่อย
อ่าโอเค
ป้า โอเค ทุกคนมาอุดหนุนป้ากันด้วยนะอร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ มีลาบมีน้ำตกค่ะ
ตำโคราช อร่อยมากป้าให้หมูเยอะมากเลยอ่ะ
อืมอ๋อของกูตำซั่วมา อืม
ดีไหม
โอ้ my god
ขอชิมหน่อยดิ โอ้โห
อืม
ดี
อืม
ปลาร้าป้าแกบอกว่าแกต้มเอง
หอมมาก
หอมนะอร่อย
แล้วที่สำคัญนะ signature นะไก่ย่างกับปลาดุก บอกเลยว่าแกจะหมักแบบสูตรแกจะเค็มๆอร่อยแล้วแบบย่างเกรียมๆทุกคน
เอาไปชิมดีกว่า
บ้าบอ ขออนุญาตใช้มือ
มือเลย มันต้องกินมือเนาะจะได้ feel
ใช่ เนี่ยมันจะแบบกรอบด้วยนะ
อ๋อ ไหนชิมดิ
บอกเลย ที่ไหนไม่มี
มือล้างแล้วนะทุกคนก่อนกินอ่ะ
ไม่ล้างก็กินมือเราเรากินตายเอง นะ
กรอบๆ
ย่างจนแบบเกรียมอ่ะ แต่ข้างนอกยังนุ่มอยู่ไอ้ข้างในยังนุ่มอยู่
แต่
ไอ้เหรอ
ดีดีนี่ป้าแกปรุงให้เมื่อกี้สดๆเลยนะทุกคน หนังกรอบๆเลยทุกคน
ปลาดุกหนังกรอบ
นี่ได้ข้าวเหนียวได้ดีเลยนะเนี่ย
เห็นไหม
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา
คือมันเค็มๆอร่อยอ่ะ
นัว
ปลาดุกหมัก
นัวผงนัว แต่ชอบ นี่ทุกคน
เอาละไปเลยกินละไปกินเลยปะ ขอนั่งกินแบบจริงจัง
ไปนั่งกินกันจริงๆจังๆดีกว่าทุกคนไป
จริงดีคือดื้อเวอร์
ถ่าย ก็ถ่ายภาพรวมเลยก็ได้ อร่อย กรอบๆ วันนี้ก็ฝากร้านป้ารัตน์ไว้นะทุกคนอยู่ที่อะไรนะแค
โลตัสพระราม2
ซอย
ซอย69 แยก2-1อยู่ตรงหน้าเซเว่นเลยค่ะ
ป้าแก มาอุดหนุนป้าแกกันเยอะนะทุกคนป้าแกขายมานานแล้ว อร่อยมากเลย ไว้ รอติดตามกันนะว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ฝากด้วยทุกคน บ๊ายบาย